ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากิน
อืม
อืม
แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศกินข้าวแม่หมอนเด้อทุกคนเด้อแกงหน่อไม้เด้อแม่แสงคนแกง
อ่าตอนนี้
อืม
นี่ก็ต้มหน่อไม้
อืม
แต่แม่หมอนกินไปแล้วได้อเมื่อคืนนี่หน่อไม้น่ะลองแล้วบ่ได้พิษเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
มื้อนี้สิลองแกงหน่อไม้อีกมื้อนี้
อืม
เมื่อคืนนี่ลองต้มหน่อไม้ไล่เมื่อคืนนี่
อืม
อืม
เพราะว่าผ่าตัดนะ
อืม
เออ
ผ่าตัดได้เดือนกว่าแล้วยังคลำบ่ได้กินหยังเนาะอยากอยากแห้งอืม
บ่
อ่า
แล้วสิกินบ่บัดนี้
อันนี้มัน
กิน
เออ
กินเนาะ
มื้อคืนนี่กินแหละต้มหน่อไม้ไล่อืมลองแล้วแล้วมันก็บ่เป็นหยังหั้นนะ
ลองแล้วเมื่อคืนนี่ลองแล้วโอ้
อืมแม่นแล้ว
โอ้ผ่าตัดเดือนกว่า
บัดนี้ก็สิกินอืม
บ่เป็น
เออ
บัดนี้สิลองแกงหน่อไม้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
หยังไง อ่า
เอ๊
บ่ผิดเลยนะกินผ่านแล้วบ่ย้านแล้วเอาย่อมันผ่าน
เออ
ผ่าตัดอิหยังค่ะแม่เป็นหยัง
อ่า
ผ่าตัดริดสีดวง
เอ
เออ
อเป็นหลายปีแล้วบ่แม่
โอ้ยหลายปีแล้วหาก็มาผ่าสามสิบเก้าปีแล้วเลี้ยงพญาติเลี้ยง
เอ
หาก็มาผ่านี่
อันนี้ก็พาคือได้สะดวกกันพา
อเป็นคือกัน ก็เขาเป็นคือกัน
เจ้ากับผ่าด้วยกันบ่
แล้วเฮ็ดอยู่ไส
สามหมื่นปลาย
หมอทหารหมอทหาร
หมอทหารเออ
แต่บ่ได้ป่ายกหมอแล้วเพิ่นเอามาป่าที่บ้านเพิ่นเพื่อนเพิ่น
เดี๋ยวเขาเขาใส่หัวดึงก่อนเนี่ยเบิดสามหมื่นปลาย
โอ้เป็นหมอเป็นหมอ
เจ้าหั่นนะ
เออ
ดึงเอาอันนี้
อืมข่อยก็หมดสามหมื่นกว่าคือกัน
ครับ สามหมื่นห้าเบิดสามหมื่นห้า
เออ เออเอา
ไล่รวมค่า
ไล่
หมอ
กินค่า
ไล่
ทหาร
ยา
ค่ากินตกอยู่ประมาณสี่หมื่นหมดแล้วเอาไหลกินเป็นครึ่งเดือนหมดได้บ่เดียวใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน
แต่ไปเฮ็ดอยู่เรือนเพิ่น เออ
สิบห้ามื้ออ่ะ
ข่อยไปนอนห้องหมอแปดมื้อบัดนี้ละออกจากห้องหมอแล้วทานหมอใหญ่เพิ่นเลยเอาเพิ่นพาอยู่เพื่อนเพิ่น
ไปเฮ็ดอยู่เรือนเพิ่นแม่นบ่เออ
เออมันจังสะดวก
แม่น
เออมันเป็นสะดวก
อยู่ห้องหมอมันบ่สะดวกมันหลายคน
มันหลายคน
มีแต่แพทย์ฝึกหัด
แม่นอันนี้เพิ่นดูแลเองเนาะ
เอออันนี้เพิ่นลงมือเองเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเออเพิ่นเชื่อมันนะนะ
แม่นแม่น เออผ่าตัดแม่นบ่
อืมผ่าตัดก็มีแต่เมียเพิ่นกับเพิ่นแล้วก็
เออ อืม
อืม
เพื่อนเพิ่นคนหนึ่งผ่าตัดน่ะ
เออ
หมอหมอตะสุกันบ่
ข่อย ข่อยไปนอนสามมื้อเพิ่นใส่ยาข่อยสามมื้อมื้อที่สี่เพิ่นพาข่อยเลย
เออ
ยกหมอนอนแปดมื้อบ่มีอาการเฮ็ดหยังให้ข่อย
อยู่
โอ้
บ่ได้
ห้องหมอไปนอนมาแล้ว
ยบ่มีดอกหมอดอก
นอนแล้วฉีดยาแขนข่อยมุนเบิดเขียวเบิดแขนข่อยน่ะ
แม่นแท้แน่นอนเลยเนาะ
เออเออ
อืม
อืม
เฮ็ดหยังบ่ได้
มีสะดวกเนาะมันเอา
แม่
มีแต่ว่า
เลย
เป็นเป็นสามสิบกว่าปีเป็นมาเหิงเนาะจึงได้
ให้มันยก เป็นตั้งแต่ลูกแรก
เอ
เออ
อ
แล้วก็มันก็ใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มาแล้ว
ใหญ่นี่มันหลายปีมัน
โห
เนาะหลาย
ใหญ่มา
มันใหญ่
ปี
แล้วเออ
ขึ้นนี่มันแตกเป็นมะเร็งเว้ย
แต่ของลูกมันทันใหญ่ปานใดเพราะว่าหาก็เป็นเริ่มสองปีเออ
มันก็เริ่มว่าใหญ่มันก็ไปมันหลายหัวเด้มันเป็นหัวเด้
หาก็เริ่มสองปีได้
มันสิออกเป็นลายหัวเด้นี่
แต่มันอาจจะเป็นหลายปีแต่มันยังบ่ออกอะนะเราว่ามันอยู่ในอะนะมัน
แต่เขาใส่บ่คือกันเนี่ยมันสิใส่แบบเขาสิใส่แบบ
เออ
หมอรักษาเขาจะเอาหัวมันออก
อืมแสดงของแม่ต้องใหญ่พี่แม่นบ่ฮอดบ่พี่
ออกหลายหัว
ข่อยมันบ่ได้มันบ่ได้เป็นแบบเป็นติ่งเป็นหยังใด
บ่เป็นติ่งนะ
อืมมันมันมันเป็นขึ้นจังซี่
อ่า ก้อนเบ้าเลยวะ
เป็นขึ้นจังซี่
เอ
นี่มัน
เออ
อ
พ่นออกมาแบบสิ
พ่นออกมาเป็นสิโลกกลมๆเลยบ่
อืม พ่นออกมาจังซี่แล้วนี่
เป็นจุ่มเลยอ๋อ
เออเห็นไปซั่นแล้วอันเดียวโลด
แบบนี้แหละเวลาเขาไปไปถ่ายแบบคนใหญ่แล้วไปถ่ายแล้วเลือดมันสิออกเลือดมันสัดเจี๊ยบออก
โอ้ย
เอ
แล้วมันสิหยาด
เออ
อ
ปับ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 เพื่อเขาออกน่ะ
เออของอีแม่เป็นซั่นน่ะ
หลังจากนั้นเขาถ่ายแล้วเรียบร้อยเขาอนามัยเรียบร้อยเขาก็มาหยัดตัวนี้เขาหยัดเขาแล้วมันก้นเขาก็สำบายคือเก่า
เออ เออ
เออ
แต่มันก็บ่
แต่เวลาไปถ่ายแล้วก็เป็นอีก
แท้เนาะ
อืม
อ่าโอ
ไปถ่ายเป็น้อีก
เอ
เอ
มันแบบสั่นเนาะแบบมันลายมันอืมมันคือกันนี่
อ แต่เออแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะบางคนก็เป็นติ่งของลูกนี่เป็นติ่ง
อืม
มันนี่บ่เป็นติ้งบ่ได้เป็นติ้งอันนี้ค่ะ
ติ่งหลายติ่งเนี่ยเป็น
เออ แบบผู้แม่นางดำเว้าประจักษ์ของเรากะ
เออแบบหนึงอีก
เออสิเป็นแบบนั้น
มันคือหมักเขียดมันเป็นตาคือหมักเขียด
เออ
เออ
คือหมักเขียดตุ๊ก
เวลาเฮาถ่ายแหละคันถ่ายยากก็เจ็บแม่นบ่แม่ เจ็บทรมานมันถ่ายยากอะ
เจ็บ
เลือดจนออกอีหลีเลยเออ
ขายเอาก็ได้ เรื่อยมันก็บ่ว่าแล้วครับเพิ่นว่าเนาะ
แต่ลูกก็เป็นบ่เฮิงสองปีนี่
เห็นแต่ว่ามันจะได้ราคาตลาดเนาะขายทำราคาตลาดตัว
ของลูกก็ เป็นติ่ง
เป็นอันนี้นะมีแต่ผ่าอย่างเดียวคันผ่าได้ดี
บ่
ผ่าดิค่อยเมื่อยกินอะไรกินหวานกินยากินหยังเมื่อยกินแหละ
โอ้ยบ่เซาบ่เซาเมื่อยกินบ่เซาอยากว่าอยู่ดีซำใดก็บ่เซาแม่เอ้ยลูกก็ลองกินมาแล้ว
บ่เศร้า อืม อืม
เมื่อยตายแต่คลำสิเว้าง่าย กินหวานหลายคลำแล้วบัดนี้
แม่ แต่ว่าได้มาผ่าตัดออกแล้วโอ้ยจะมันเป็นเบาลงโลกเลย
บ่ดี จะแม่นว่าปานนี้หยังเนาะแม่เนาะเออ
อืมแต่มันมีแห้งค่ะ
เออ
แต่มันสว่างเสวย
เออ ผ่าแล้วเพิ่นครั้งแรกเพิ่นก็ให้คลำเพิ่นกินเผ็ดกินหยังอะเนาะเออ
ปลาล้ำมากินเพชรกินเผือกกินน้ำ
เออ กินกระจืดกินหยังแหละ
ปลาล้ำ
ให้กินให้กินข้าวเจ้าก่อนแล้วแต่บิดนี่อือ
โอ้ยกินข้าวเจ้าแล้ว
เออบัดนี้หลังจากมันดีรายเดือนแล้วก็มากินข้าวเหนียว
กินข้าวเจ้าตั้งว่าสองเดือน
<laughs> อยากกินอย่างอื่นอยากกินเนาะแม่เนาะตอนออกมาอู้ยทรมานเนาะเบื่อคลำเด้อว่ะ
ยากเลยนี่สิร่องแกงมาใหม่เนี่ย
เออ
อย่าดราม่าแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนสิร่องแกงใหม่เด้อเด้อ
เออ เออ <laughs> วันนี้ถ่ายปกติแล้วบ่บ่เจ็บแม่นบ่
บ่บ่เจ็บ
เออ ของหมอทหารนี่บ่แม่เฮ็ด
แม่นหัวทหาร
เผื่อว่าย้านมีคนเป็นอีกนะจะได้แนะนำเขาก็มีอยู่คนแต่
โอ้ยไปเฮือนเพิ่นเลยสำบาย
หมอหยังอะ
ทานหมอแหวนคำ ชื่อเพิ่นอยู่
เออ
เจ้โน่เลยบ่
บ้านทำพระเด้อ เฮือนเพิ่นอยู่บ้านทำพระ
เออ มีคนเป็นอยู่แถวบ้านเขาก็มีคนเป็นอยู่
ครับ ครับเขากาเบอร์ เขาบอก
ของหมอทหาร
เพิ่นกลัวดีหลายคนแล้ว
บ่
เป็นหลายกว่าข่อยอยู่ก็ยังกลัวได้กินได้
บ่บ่
เจ้บ่ว่าบ่เจ้
บ่เอาละ
บ่
<laughs>
โอ้ยรอยัดไว้สบาย
มันบ่มีหมองเมียนนะเฮือนน่ะ
เออ
มีแต่เครื่องเฮือนเต็มอยู่
ไปเอาไป
ไปไปอืม
มามาเอากันได้
มาแต่บ้านได้ถึงเจ้า
โอ้ยโอ้ยเฮ็ดยังบ่ควรที่จะมาเลยนี่
บ่เห็นแล้วเนาะบ่เห็นเนาะ
ตายตายแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ดีบ่ถือน้ำปลาเพิ่นเนาะ คือว่ายุกวิทย์อยู่ได้ล่ะ
ใช่แล้วมันบ่แม่นแน่แตก
ไอ้แนวแตกก็ไปแน่น่ะหัวพอแห้งพอดี ขวดพลาสติกเนาะมันเป็นยางมันยัดช็อตอย่างเดียว
มาแต่บ้านได้ก่อน
ทั้งบันดาลเนี่ย
โอ
ทั้งบันดาลเล้ย
บ้านด่านนาพาน
เจ้าเจ้า
เออ
เออ
ไปไกลเวลามันล็อกดาวน์ได้นี่
เออ
เอากระลินอยู่แถวบ้านนั่นนี่แหละขายตอนแตกแค่นี้
ดอกดาวแล้วดอกดาวแล้ว
เมาของเพิ่นเลยนี่
แต่เป็นในเพิ่นก็ธรรมดาแล้ว
เป็นยังดอก
เออยามัน
แซ่บนอกแกงใหม่
เออ เออพอพอคนเป็นคือกันก็เลยถามเบิ่ง
แดกตำหุง แดกตำหุง
เนาะ
อืมแซ่บ
แดกอันนั้นเขาใส่คุกอันนี้
อันยังก็ซื้อเพิ่นได้ก่อน
ไปแล้วทุกแล้วหั่นบ่
อืมข้าวบดข้าวบดเรามา
แม่ลืมเลย
ทานหมอแหวนคำ
เออทานน้อมแหวนคำ
อืม เพิ่นยังหนุ่มน้อยได้อายุสามสิบปลายปีนึงได้เรียนจบมาแต่เวียดนาม
เออ เออเพิ่นเรียนมาจบมาจากเวียดนาม
เออเมียก็เป็นแพทย์ผัวก็เป็นแพทย์
หมอแหวนคำ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีคลินิกคลินิกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลินิกคลินิก ผ่าตัดแบบอาณาถาเลยแล้วเขาไปผ่าตัดน่ะ
เออก็เฮ็ดเพื่อนเพิ่นแหละ
เออเฮ็ดที่เพื่อนเพิ่น
เออ
ก็ผ่าตัดในตะลึงเมียเพิ่นเกิดอยู่กำนั่นแหละมันบ่ยังบ่ทันมีอิหยังหั่นนะ
บ่
แบบแบบพวกเราก็ใหม่เพิ่นซะ
เออ
อืม
ท่านหมอแหวนคำเนาะเผื่อว่าญาติมีคนแถวบ้านเขาเป็นอยู่อย่าว่าเขาบ่มีผู้จักบ่รักษา
เออยังบ่มีหยัง ไทยสวรรค์ก็ไปปาดน้ำเพิ่นหลายทางเหนือทางเซโปนเมืองพีนก็มาปาดน้ำเพิ่นหลาย
อ่ะ
อืม
ดีดีหลาย
นะ
อืมเมื่ออีแม่เมื่อจะได้ก็ไปผ่าตัด
ดีหลายคนแล้ว เขาก็หมดสามหมื่นกว่าได้
เออ
ไรค่ากินค่าอยู่ค่าหยัง
อืม
รวมหมดสามหมื่นแต่ว่า
แสดงว่าแม่นี่เก็บพยาธินี่จนว่าทรมานหลายปีเนาะสุดยอด
ป้าเก็บไว้จนว่าสามสิบเก้าปี
บ่จักบ่รักษาเนาะคือว่าตะกี้เนาะเฮาก็บ่รู้จักรักษาไปเรื่อยมัน
มันบ่แม่นบ่จักบ่อนรักษาเฮาบ่มีเงิน
รักษาไปเรื่อยมันก็บ่ถูกคือว่าแหละ
เฮาบ่มีเงิน
อืม
บ่มีเงินปัว
แสดงว่าเพิ่งรู้อยู่นี่ แต่สิรู้มานานแล้วเนาะแต่บ่มีแบบคือว่าเผื่อเป็น
เฮาบ่มีเงินปัวก็เลยเก็บพยาธิเมียน ใจยอด เอฟ ซี ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้
เออ
ปัวเนี่ย แต่ว่ามีแฮงสาธุเพิ่นซื้อชีวิตคืนจังว่า
แม่
บ่ตาย
แต่เพิ่นน่ะเป็นหมอทหารแม่นบ่
หมอทหาร
อืม
เป็นหมอทหาร เพิ่นย้ายมาแต่เวียงพุ่น
เออ เผื่อว่ายันมีคนเป็นเท่านั้นนะคงจะได้บอกเขา
เอ้ยบอกมาโลด
แม่เด้อแม่เด้อ
เขาบอกให้ออกมากินอันนี้เขาก็ใส่ถุงให้ของเขาได้
เจ้ากะเจ้ากะ เออเอาไปขายก็ได้เอาไป
อ่าใส่ถ้วยก็ได้ใส่ถ้วยจ้องไปก็ได้
ไปเมื่อบ่
ยักเขากันกลับไปใส่ ก็มาแต่ใส่
บ้านด่านนาคาร
เอาแบบเลย
บ้านด่านมาทางพี่บ่
อ่ะ
ทางแคมป์ของพี่เนาะ
แม่น กินไหมแกงหมันบ่กินบ่ กินลวกนี่
แซ่บๆจังใหม่ก็ได้
ให้ปลูก ฉะนั้นปลูกดอกไม้ มันโอแกน่ะมาใส่เลย เอาโปรตีนมาใส่
ปลูกที่ไหน
ปลูก นานี่แล้ว ตรงนี้ เออ เอาดอกไม้มาปลูก ดอกตะเวนแน่ดอกอันนั้นแน่ อืม มาปลูกใส่ ข้างๆ
เอาดินจะไม่ใส่
เขาพูดปลูกเขาไอ้ปลูกดิน
ไปข้างในลูก
เออ แล้วก็เฮ็ดอันแบบเอาตรงนี้มาใส่เอง
คนมักซิ่ง <laughs> อืม
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แม่มอนกินทดลองหมดเลย เพราะว่าปลาแดกกับปลาแดกสุกเนาะปลาแดกสุกแล้วปลาแดกตัดใส่ตำคงกินเนาะ
ปลาแดกมันเลยมาใส่ตำตรงเลย อืม แต่ซุกมันบ่บริสุทธิ์ อืม
เสียงดังเว้ากับแม่ค้าขายที่นอนพี่น้อง แม่ค้าพ่อค้าเพิ่นเอาที่นอนมาขาย <laughs> ก็เลยล้มกันคุยกันมาดัง นะคลิปนี้กาแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้องทียายหมอนนะพี่น้องเด้อบาย
บาย